Three, two, one.
อาชีพออนไลน์มรสุมของมันคือ
มรสุมของคนทำคือคือส่วนใหญ่ก็วางมือก่อน
คนมักจะคิดว่าคนที่เข้ามาทำออนไลน์ไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าขายไม่ได้ที่จริงไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าขายไม่ได้ ยังคงยืนยันว่ามันขายได้ เพราะความต้องการมันมี แต่มันไม่ประสบความสำเร็จ มันเจอมรสุมล้มเหลว เพราะว่าเอะอะก็จะเลิกขาย
จริงๆ คนทำออนไลน์นะขายได้หมด เพียงแต่ว่าช่วงแรกที่เขาขายอ่ะมันจะขาดทุน พอมาหักลดต้นทุน ค่านู่นค่านี้ค่าส่งค่าต้นทุนตัวเองแล้ว มันจะยังขาดทุนอยู่ ความขาดทุนตรงเนี้ยเขาจะทนไม่ไหว เขาก็รู้สึกว่าทำแล้วมันไม่คุ้ม
อดทนไม่พอรอไม่ได้ mindset ออกจากบ้านมาก็คือ
ใช่ ซึ่งถ้าเกิด คนจะมาทำธุรกิจปกติก่อนนะ เขาจะเข้าใจว่าเฮ้ยทำธุรกิจอันเนี้ยสมมติไปเปิดร้านอาหารสามปีคืนทุนสองปีคืนทุนหนึ่งปีคืนทุน ทุกคนรับได้ถูกปะถือว่าเร็ว แต่ว่าพอทำออนไลน์ คนจะเอาหนึ่งเดือนคืนทุนสองเดือนกำไรสามเดือนกำไรเยอะ
หนึ่งปีกูต้องรวยอะไรอย่างเงี้ย
ๆใช่
อืม
คือคิดดูดิว่าเหมือนกับความคาดหวังเขาสูงเกินไป คาดหวังสูงมากๆ แล้วมันไม่ได้เป็นไปตามที่ตัวเองคาดหวัง ก็รู้สึกว่าท้อแท้แล้ว มันไม่เป็นไปอย่างนั้น
ใช่
มันเป็นธุรกิจที่มันไม่น่าสนใจ แต่จริงๆเปล่าเลย เป็นของมันอย่างนั้นอยู่แล้วแต่ว่าคุณน่ะแค่ลดความคาดหวังลงมา แล้ว
อืม
ทำอย่างต่อเนื่อง มันก็จะได้ไง
มันมีคนเยอะแยะมากมายที่ลงมาเล่นออนไลน์แล้วไปไม่รอด เพราะว่ามันผิดตั้งแต่คิดจะลงมาทำแล้วมี mindset ผิดๆติดตัวมาด้วยว่ามันรวยเร็ว รวยง่าย รวยโดยที่ไม่ต้องเหนื่อยเนี่ยคือผิดมาก จบดี
ได้ได้เรียวๆมันต้องอย่างนี้แหละ
<laughs>
คือเราต้องดึงทุกอย่างในธรรมชาติมันเข้ามาให้ได้ แล้วก็หาทางออกกับมันกูก็เลยกูก็เลยไปไม่ถูก